ครับอันนี้ Sonic ตัวใหม่นะครับ แดงสวยๆนะครับแดงแรงฤทธิ์ คันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับไล่คาบูเอ็นโปนะครับเน้นแบบแอบซิ่งนะครับ แอบแรงแอบแรงพูดง่ายๆนะครับไล่แบบว่า เน้นขับสนุกนะครับขับสนุก นะครับ ดีดๆโดดๆนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ก็มีแอบ มีแต่งนิดๆหน่อยๆให้ ทรงมันได้นะครับอันนี้จะทรงออกแนวทรง racing นะครับ racing ก็คือเป็น รถทรงสนามนะครับ circuit นะครับ เป็นรถเดิมนะครับ ออกแนวสปอร์ตนะครับ นี่นะครับ ยางใหญ่ๆนะครับดุดันครับคันนี้เอกสารครบโอนภาษีไม่ขาดนะครับรถบ้านนะครับ เป็นทางเลือกแนวทางของคนที่ ชอบเดิมๆนะครับชอบเดิม ชอบเดิมๆเครื่องเดิมๆระบบเดิมแต่ว่า อยากไล่ให้ จี๊ดๆนะครับพูดง่ายๆถ้าเป็นรถยนต์ก็เป็นเครื่องเดิมแค่ remap นะครับ ฟังเสียงกันครับ อันนี้ระบบใช้งานได้ครบทุกๆระบบเหมือนเดิมครับไมล์ขึ้นความร้อนขึ้นเกจน้ำมันขึ้นระบบไฟติดครบนะครับ ตามสโลแกนทางร้านนะครับ ใช้งานได้จริง โอเค กุญแจก็ยังเป็นแท้ติดรถนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับคันนี้ เครื่องนิ่มๆนะครับบอกเลย นะครับ อัตราเร่งดีนะครับประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าคาบูได้ทำการไล่ระบบน้ำมันอากาศให้มีความสมดุลนะครับ ไฟเลี้ยวติด แอร์ดังนะครับ อัตราเร่งดีครับ ขับสนุกนะครับ เครื่องก็นิ่มๆเงียบๆนะครับ นิ่งๆนะครับ นิ่มๆทรงประมาณนี้ครับ ล้อแม็กรอๆดูแบบมีเสน่ห์ของ Sonic นะครับก็ประมาณนี้ครับ มันจะออกแนวสปอร์ตนะครับ ออกทรงแนวรถสปอร์ต โอเคครับ ใครที่หารถทรงนี้อยู่ก็ไม่ผิดหวังครับ สวยแรงแบบเดิมๆนะครับ โอเค